โอ้โห อันนี้ค่อนข้างจะหนักเป็นพิเศษ ขอเครื่องชั่งหน่อยลูก ครับนี่ กิ่ง นะ สมเด็จย่าเนี่ยทองคำ สร้างน้อย และไม่มีราคากลางครับ อะไรที่เป็น นะ ของสมเด็จย่าที่สร้าง แล้วยิ่งเป็นเนื้อทองคำ ประเมินราคาไม่ได้ ปูแหวนปูโต๊ะเสก ใครอยากได้ น่าจะหนักราวๆสามบาทกว่า กิ่งสมเด็จย่าครับเนี่ยปีสามสาม แสนห้าเนี่ยผมบอกเลยนะ สิบกว่าปีที่แล้วก็ซื้อไม่ได้ แสดงแฟนเพจผมเนี่ย นะครับ อาจจะ ได้นะ ไม่เคยเห็นหายาก ไม่มีใครขายสี่สิบแปดกรัม มีแต่ลงโชว์ไม่มีใครขาย ขนาดเหรียญสมเด็จย่าสมัยก่อนยังแพงอ่ะของที่สมเด็จย่าสร้างคือต้องบอกว่าสมเด็จย่าเนี่ยท่านช่วยชาวเขา นะครับ นะครับปู่แหวนปู่โต๊ะของที่ท่านทำเนี่ยของในวังทำผมต้องบอกก่อนในยุคสมเด็จย่าเนี่ยพิธีต้องเป๊ะ เครื่องบวงสรวงต้องเป๊ะเกจิอาจารย์ต้องเป๊ะครับ พ่อกล้วย คือไม่มีไม่ใครคุณหาราคากลางยังไงก็หาไม่ได้ครับ พระบูชา เนื้อหยกยังแพงมากเลยครับ ไม่เป็นไรอันนี้เป็นของที่เราชอบส่วนตัว อันนี้มีจาน เก้าห้าวัดระฆัง ใช่สมเด็จญาณพระสังฆราชเป็นประธานในพิธีเสกครับ ไอ้เจ้าต่อมี อ่ะแต่ยังไม่ได้ว่ากันยังไม่ได้ต้องยังไม่ได้คุยกันเพราะยังไม่ได้ขาย ยังไม่ได้ซีเรียสคือแสนห้าเนี่ยลองเช็คราคา กันก่อน คือยังไงพระเนี่ยทองคำเราไม่ได้ขายเท่าราคาทองสร้อยอยู่แล้วครับ ปูหลิว เนื้อทองคำองค์สี่ห้าแสนนะ อ่าโทรบอกเขาต่อด้วยให้เอาเครื่องช่างทองเนี่ยเขาเรียกว่าช่างโชว์กันนะหรือแถวเนี้ยจะมีไหมก็ลองดู อ่า อันนี้สมเด็จ เก้าห้าวัดระฆังมีจานนะมะพะคะด้วยอันนี้ นี่มีจานนะมะพะทะด้วยองค์นี้ อ่ะนี่สายวัดระฆังก็มา สมเด็จอรหัง โหนี้เนื้อสบู่เลือด ลงชาติ เก่ากึก นี่เนื้อสบู่เลือด สบู่เลือดผสมผง สมเด็จอรหัง อ่านะ สังฆราชสุกไก่เถื่อน สมเด็จอรหัง เนี่ยโดยที่ต้องผสมว่านสบู่เลือดผสมกับผง ก็จะเห็นเม็ดผงนี้แล้วก็ข้างนอกเป็นเนื้อสบู่เลือดเห็นชาติที่ลงไหมเก่ากึก มีอะไรกันอีกในชุดนี้แหมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พระโอ๊ตเล่นพระมานมนานโอ๊ตก็ไม่เคยได้ พ่อคงบางกระพร้อม เหรียญหล่อหลวงพ่อคงบางกระพร้อม ปางใส่ญาติ จ้าน้องนาวน้องนาวอ่า เนี่ยเหรียญหล่อหลวงพ่อคงบางกระพร้อมปางใส่ญาติ อันหนึ่งแขวนใช้อันหนึ่งไม่ได้ใช้ โอ้โหพีซีผูกเสกใหญ่อยู่แล้วครับอะไรที่เป็นของสมเด็จย่าเนี่ยแพงหมดทุกอย่าง นะครับ หาของไม่ได้ นี่ครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม ดูนะฮะ นะ แน่นอนครับ เขาได้มาสองเหรียญเหรียญหนึ่งต้องแขวนใช้เหรียญหนึ่งต้องยังไม่ได้ใช้ ใครได้พระมาหลายหลายองค์นะเขาจะใช้องค์หนึ่งองค์หนึ่งไม่ได้ใช้ออกมาเป็นแบบนี้เลย ก็ไม่ได้หาง่ายยันเอกลักษณ์พ่อคงบางกระพร้อมเลยนี่ เอาว่าหาง่ายไหมเหรอครับ เหรียญเบญจภาคีพ่อคงเหรียญไปสามล้านน่ะ ป่าตาหลายแสน ตะกรุดเป็นแสน เหรียญหล่อก็เป็นแสนอรุณเทพบุตรหลายแสนด้วย นี่เนื้อโลหะโอ้ ก่อนสองสี่แปดสี่ทันเหลือเหลือ ไม่มีหัวใจไม่มีตื่นเต้นแสดงไม่มีคนอยากได้ วางไว้เพราะคงบางกระพร้อม เห็นไหมหลวงพ่อปาน หลวงพ่อปานวัดบางนมโคโหองค์นี้สิงเด้งๆเลยครับ ผงเต็มไหมผงเต็มผงเดิม นี่ อยากรู้ว่าผงเดิมพ่อปานเป็นยังไง เนี่ยเอาไปดูอยากรู้พระพ่อปานเป็นเอาไปส่อง ทุกวันนี้พ่อปานเก๊ๆออกมาเยอะ นะออกมาเยอะจนคนบางคนคิดว่าแท้ไปแล้วคิดว่าเก๊เก่าเป็นแท้ไปแล้วอะ พ่อปานงานเก๊เก่าบางองค์ขายกันหลายหลายแสนถึงจะเป็นล้านเอา น่าเศร้าสลดหดหู่ใจเป็นอย่างยิ่งยวด ถ้าไม่อยากดูพ่อปานเก๊อยากดูหลวงพ่อปานเป็นเอาพระหลวงพ่อปานที่สร้างบรรจุกุวัดดงตาลไปส่อง คุณจะดูเป็นเลย ทั้งเนื้อความเก่าผงพ่อปาน ผงเดิมพ่อปาน นะ โหแล้วอันนี้สิงสวยด้วยองค์นี้เด้งๆเลย อ่ะหัวใจมาแล้ว อยากได้อะไรพิมพ์มา ผมจัดให้แบบนอนสต็อปพระไม่เลี่ยมทอง ยังนะยังไม่ถึงชุดทีเด็ดผมจะบอก เนี่ยครับ ผมพูดเสมอเนี่ย หลังกับผง เนี่ยไม่เห็นหน้าสามหมื่นน่ะ สายตรงซื้อเลย เพราะนี่คือเนื้อพ่อปานผงพ่อปานหน้าเป็นพิมพ์อะไรราคาสามหมื่นก็ซื้อได้ให้ศึกยับยับลุยลุยก็ซื้อได้ เนี่ยตะบอหันมาเป็นเสือเป็นสิงห์มีในรายการการประกวดแล้วครับมีลงในหนังสือพิมพ์คมชัดลึกสองฉบับแล้ว ดีใจกับผู้ได้ ได้แขวนพ่อปานหมื่นกว่าบาท คุ้มเหลือเหลือ อ่ะอลาหังเนื้อสบู่เลือดตรงนี้ หัก แต่ก็ ก็เหมือนว่าระฆังหัก ไปซ่อมใช้เอาได้ เนี่ยไหมลงชาติชาติร้อยกว่าปีสมบูรณ์ สมเด็จอรหัง เนื้อว่านสบู่เลือดผสมผง นี่ นะครับคุณไปไลฟ์สวยๆก็ใช้ได้เหมือนกัน อ่ะพี่วิกรมพระดีๆแบบนี้ราคาหลักพันแฟนเพจผมไม่ปล่อยไว้แน่นอน อ้าวพ่อกวย เนื้อดินดำเนื้อดำใบลานพี่เดวี่ไม่ทันครับ พ่อกวย พันแปดร้อยบาท นี่ยังไม่ถึงถาด ข้างบนของผมเลยนะ ซิวลีอ่ะเรียบร้อยครับ เนื้อดำ ถาดบนผมมีอะไร องค์สวยเนี่ยได้อย่างเดียวเลย พระที่ทันหลวงพ่อคงมากระพร้อมมีกี่อย่างกันเชียว โหหมื่นกว่าบาทสำหรับเหรียญหล่อพ่อคง เคยเห็นเหรียญหล่อพ่อคงแบบนี้กันหรือเปล่า ไม่เห็นหรอกครับ เพราะพระเขาสร้างน้อย โหพี่สมชาย เจ็บใจนังไฟสุมสวง ผมให้สมเด็จพระนอนครับ ให้สมเด็จวัดระฆังหลังจานไปอีกหนึ่งองค์แถม
พี่เล็กพูดถามเลยนะ พระนอนเหรอคะพระนอนเหรอ
ใช่ปางสายญาติครับ เอางี้ดีกว่า ใครส่งเหรียญหลวงพ่อคงบางกระพร้อม เนี่ยเหรียญหล่อเนี่ยพิมพ์ปางสายญาติเข้าในเพจผมตอนนี้ได้เนี่ย นะผมโอนให้คนละห้าร้อยอ่ะ อยากเห็นให้เวลาจนผมไลฟ์เสร็จเนี่ย ใครมี นะกดห้ามาเลยแล้วส่งรูปเข้า inbox โอนตังให้คนละห้าร้อย อยากรู้นะผมเล่นมามายี่สิบปียังไม่เคยเจอเลย แต่ยันตัวเนี้ยชัดเจนนะพี่เล็กยันพ่อคง นี่นะพี่สมชายผมแถมนี่ให้นี่ อันนี้ดีไม่ดีเกินสามพันด้วย ร่วมสร้างคุณค่าพระไปด้วยกัน หยิบมาปุ๊บเนี่ยอ่ะอย่างองค์เนี้ยหยิบมาเนื้อเดียวเนื้อเนื้อเดียวกับพ่อห้องช่องลมเลยอ่ะ เนื้อเดียวกับพ่อห้องไหม เนื้อเดียวกับพ่อทาไหมครับ ก็สมัยก่อนนะการทำพระหล่อมันไม่ได้สร้างได้เยอะเหมือนปัจจุบันไงครับ เนี่ยแล้วคิดดูครับ พ่อคงบางกระพร้อม หมื่นฝ่าบาทหายาก อ้าว แม่ ไฟหมดหรือไงก็ไม่รู้อันนี้ สี่สิบแปด สี่สิบแปดจุด อุ้ยโทษครับ สี่สิบแปดจุดห้านะฮะสี่สิบแปดจุดสี่เจ็ด สี่สิบแปดจุดห้า สิบห้ากรัมหนึ่งบาทสามบาทกว่า สามบาทกว่า สำหรับกริ่งเนื้อทองคำสามบาทกว่าบาทละ ถ้าสองหมื่นแปดอตีสามหมื่นนะ สามบาทก็เก้าหมื่น สามบาทก็เก้าหมื่นอีกเท่าไหร่นะ อีกสามกรัม นะทองก็ประมาณเก้าหมื่นถ้าพูดถึงหมากทองนะแม่แต่พระเนื้อทองคำอะไรจะมาราคาทองครับค่าพิธีค่าอะไรเอาว่าเนื้อนวะเนี่ยนวะเนี่ยต้นทุนอย่างเก่งก็ไม่เกินพัน ถูกไหมฮะ ต่อองค์ผมคิดว่าเนื้อนวะต้องมีหลายพัน เป็นกี่เท่าของเนื้อครับอันนี้เป็นเนื้อทองคำ ใช่เกิดมาเพิ่งเคยเห็นแน่นอนครับปู่บุญวัดกลางบางแก้วเนี่ยแหละครับ เห็นไหม นี่หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว ผมให้แบบ limited กันไปเลยรวดเดียวเลยดีกว่า หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว สวย ไม่มีหัวใจไม่มีตื่นเต้นกับน้องเลย พ่อกิ่งโพเลี้ยวได้ครับอ่ะพ่อกิ่งนะครับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์พ่อกิ่ง นะเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อกิ่ง ใครอยากเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งอ่าเนี่ยเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อกิ่งสวยๆเอาเหรียญละ สามพัน นะเอาเหรียญละ สามพัน บาทใครเอาพิมพ์ปิดไป อันนี้ผิวไฟอันนี้ลมดำเอาเหรียญละ สามพัน บาทใครเอาพิมพ์ปิดไปครับ สร้างพร้อมกัน นะครับกับเหรียญฉลองอายุหกสิบปีมีฉลองอายุกับเลื่อนสมณศักดิ์ เนี่ยอย่างเงี้ยพอกิ่ง นะพอรอโพเลี้ยวสมัยก่อนเล่นหลวงพ่อกลวยใช่ไหมบอกออกวัดเก้าเลี้ยวไม่ใช่ครับเนี่ย พ่อกิ่งเนี่ยผมบอกเลยนะว่างๆคุณต้องไปดูคอนเทนต์ใน YouTube เก่าๆผมอะ คุณถึงจะเข้าใจให้เล่าบางทีก็ ขี้เกียจเล่า พ่อผมก็ซื้อเก็บ ทำไมผมเก็บอ่ะคุณจะคิดตัวเองแล้วกัน อันนี้เหรียญหลวงปู่หลิวรุ่นแรก อ่าจุดอยู่ที่นอนเนนตัวหน้าเหรียญรุ่นแรกปู่หลิว มีปู่หลิวก็มีอะไร เต่าละนาม นี่ อันนี้สองสอง สนามหางตรง อันนี้เป็นรุ่นที่หลวงปู่ นะครับ สั่งให้มีการจัดสร้างเป็นรุ่นที่หลวงปู่ออกทุนเอง นี่อันนี้ นะเขาเรียกเต่าฉลองอายุแปดสี่ต่อโค้ด นี่รุ่นที่หลวงปู่เนี่ยออกทุน นะสร้างเองคือรุ่นนี้แหมพอไอเราพอรู้แต่ละสิ่งแต่ละอย่างก็ว่ากันไปอ้าว ถึงไหนกันแล้วเพื่อนๆอ่าถึงเวลาที่โอ๊ตจะฉายแล้ว นี่รูปหล่อที่ไหน พ่อขอมใช่ไหมเนี่ย ต้องใช่แหละรูปหล่อหลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงวัวเก็บพ่อขอมไม่ขาย ใช่ครับพ่อกิ่งเป็นผู้จานกลา ให้หลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองก็จะมีลายมืออาจารย์กิ่งอยู่ ในลาวหูพ่อน้อย อ่ะขุนแผน นะครับ ขุนแผนพรายกุมาร นะขุนแผนพรายกุมาร ไม่เป็นไรครับเราไม่ไม่ได้พูดใครแพงไม่แพงใครปั่นไม่ปั่นเรารู้อะไรเราเช่าอย่างนั้น นะอันนี้ขุนแผนพรายกุมารถามผมที่ไหนผมก็บอกพ่อกวยละ อันเนี้ย ก็ได้มานะครับในชุดเดียวกันก็ได้เป็นพ่อกวยไม่ได้เป็นที่อื่นแล้วครับ อ่าขุนแผนกุมารนอนเนี่ยหลวงพ่ออะไรก็จ้าบ นะอันนี้พ่อกวยครับนะทำไมผมจะบอกพ่อกวย ก็มีตะกรุดพ่อกวยมาด้วยเนี่ยครับเจ้าของก็บอกพ่อกวย รอแปดสี่ โอ้ยไม่เจอนานครับวันนี้สายตรงเลยครับพี่อำนาจ สุดยอดนะ นะครับรอแปดสี่ห้าต่อโค้ดรอแปดสี่ เนื้อเงินแพงมากต้องเล่นที่มีโค้ดเนี่ย นะครับ เป็นเต่ารุ่นที่หลวงปู่ออก ใช้ทุนตัวเองสร้างเอง อันนี้สวย
รอรุ่นรอ
ใช่ ถ้าถามว่าหลวงปู่หลิวเนี่ย สายตรงจริงๆที่เป็นลูกศิษย์เล่นอะไรเขาจะเล่นของที่สร้างน้อยๆทำน้อยๆแล้วรู้ประวัติแบบนี้ นะครับ ชุดนี้พ่อกวย เนี่ยครับตะกรุดหลวงพ่อกวยดอกนี้ผมถือว่าสมบูรณ์นะลงบลอน นี่ นะครับ ลงบลอนเห็นป่ะพ่อกวยอ่ะมีพระคาบอนที่ท่านเนี่ยแจกงานวันเกิดของท่าน เห็นไหมอันนี้พร้อม ลูกสะกด ลูกสะท้อน นี่ อ้าว คือเพื่อนๆเนี่ย นะครับอยากจะได้อะไรต้องพิมพ์บอกผมนะ ถ้านะครับให้ผมยกขึ้นมาแบ่งปันน่ะ บางทีก็ไม่คิด เพราะอะไร มันเหมือนยัดเยียดอ่ะโอ๊ตไม่ค่อยชอบ เอาเอาเหรียญพ่อมุ้ยไปใช้กัน หนึ่งพันบาทเนี่ยเหรียญพ่อมุ้ย ครับพี่อำนาจไม่เคยพลาดอยู่แล้วครับเนี่ย นะครับ ผมชอบพี่อำนาจนะเก็บหลวงปู่หลิวนะเก็บของหายากแบบนี้พี่ ผมบอกเลยนะหลวงปู่หลิวเนี่ย ของท่านใช้ได้จริง นะครับอันนี้สวยด้วย สวยลุงลุง รุ่นนี้คือรุ่นที่หลวงปู่ออกทุนสร้างเองรุ่นเดียวด้วยที่หลวงปู่ออกทุนสร้าง